ขอเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับ มีหลวงพ่อท่าน50พรรษาแล้วครับ51พรรษาแล้วท่านมาถวายน้ำตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ววันนี้ท่านก็มาร่วมทำบุญอีก แล้วหลวงพ่อท่านก็เมตตามากอยากให้หลวงพ่อ สักนิดหนึ่งนะครับจริงๆต้องเดินทางแล้วแต่ว่าให้ผมเลยพูดนิดหนึ่ง
ขอโอกาส พระเถรานุเถระ และพระ ทุกๆรูป ที่ผมมาในก็ทราบข่าว ว่า มีพระธุดงค์มาทั่วประเทศ ทั้งประเทศไทยทั้งเวียดนามทั้ง พม่า อังกฤษ มาหลายที่ก็เลยอยู่ไม่ได้อยากจะได้บุญด้วย เลย มากับหลวงพ่อสมเด็จ เจ้าของวัดนี้เจ้าวาดวัดนี้ นำน้ำมาถวาย นำน้ำมาถวายพอมาถึงตรงนี้โยมบอกว่าข้าวหลามตรงนี้อร่อยว่างั้น ก็เลยสั่งข้าวหลามอีกไม่รู้จะทั่วกันหรือเปล่าไม่ครัวจะทำทันหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าคืนนี้เห็นบอกว่าจะไปที่วัดสแตนเลสไปพักตรงนั้นเราออกจากนั้นไปแล้วจะไปพักที่ไหนผมว่าจะตามไปตรงนั้นอีก นำไปถวาย ก็ ข่าวดีว่ามีโยม ถวายไว้ วันนี้ก็ ยังไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ก็จะมาทำบุญด้วย เป็นการต่ออายุต่อชีวิตให้แก่ทุกๆท่านและก็ผมด้วย เป็นการทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย แล้วก็เป็นการ อะไรนะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ฉะนั้นก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะพูดธรรมะให้ฟังแต่ว่าตอนนี้โอกาสไม่ค่อยมีรู้สึกว่าโอกาสนี้มันจะหิวแล้ว ฟังธรรมก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่ละแต่ถ้ามีโอกาสก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ตั้งอกและก็ตั้งใจ ในการประพฤติปฏิบัติเพราะชีวิตของเรานั้นความตายติดตามเหมือนกับเงาตามตัว เรายืนเดินนั่งนอน หลับตื่นความตายไม่ได้ถอยห่างไปแม้แต่นิดเดียวท่านบอกว่าเมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้าเจ้าเจ้าแต่สุขสนุกไฉนเมื่อเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไรเจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ยศและลาภหาบเอาไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชนร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟในโลกนี้มีอะไรไม่เที่ยงแท้เกิดแล้วแก่ทุกคนพ้นที่ไหนไม่อยากตายไม่อยากแก่แน่เมื่อไหร่ถึงคราวให้ต้องพลัดพรากไปจากกันฉะนั้นวันนี้เราพบกันก็เป็นความดีแต่ก็ความดีนั่นแหละจะทำให้เราเสียใจ เพราะเราต้องจากกันอีก พบแล้วก็ต้องร่วมร่วมแล้วก็ต้องจากไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเกิดขึ้นในเบื้องต้นผันแปรไปในท่ามกลางแล้วก็ดับไปในที่สุด พวกท่านได้ติดตามหลวงพ่อจรัญท่านผู้เข้าใจในหลักธรรมแล้วก็เป็นผู้แตกฉานในธรรมะ แล้วก็เป็นผู้มีบุญที่ได้ค้ำจุนพระพุทธศาสนาในด้านปฏิบัติก็ถือว่าเป็นพระเถระรูปหนึ่งที่เดินตามทางของพระอะไรพระมหากัสสปะเป็นหัวหน้าธุดงค์ในสมัยพุทธเจ้าแต่สมัยนี้ก็ต้องยกให้หลวงพ่อจรัญ ผมก็จะพยายามติดตามวันหนึ่งข้างหน้าถ้าบุญมาวาสนามีก็จะ ตั้งกองทุนเป็นมูลนิธิให้พระธุดงค์ให้หลวงพ่อจรัญเป็นผู้บริหารต่อไป แล้วผมก็จะตั้งมหาวิทยาลัยพุทธธรรมขึ้นมา แล้วก็จะนิมนต์พวกท่านไปศึกษาแล้วก็ไปปฏิบัติด้วย ศึกษาฟรีปฏิบัติฟรี ก็ท้ายที่สุดนี้เพราะว่าจะพูดนิดเดียวมันก็ยาวไปท้ายที่สุดนี้ขออานุภาพแห่งบุญและคุณพระศรีรัตนตรัยมารวมกันเป็นพลวะปัจจัยดลบันดาล ให้คณะเจ้าภาพที่มาถวายอาหารทุกทุกท่านและก็พระธุดงค์ทุกทุกรูป ได้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดให้สมปรารถนาให้ดวงตาสดใสดวงใจเบิกบานการงานเจริญรุ่งเรืองบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลเนืองนองมาไม่ขาดสายทานไม่หมดอดไม่มีเป็นเศรษฐีตลอดกาลจนถึงพระนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ
โอ้เสียดายเวลานะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณ หลวงพ่อบุญญฤทธิ์นะครับหลวงพ่อท่านเมตตามาให้กำลังใจ ก็ขอนิมนต์หลวงพ่อไว้ตรงนี้เลยว่าถ้าหลวงพ่อสะดวกนะครับในช่วงเดินทางแต่ว่าช่วง 3-4 วันเนี่ยจะต้องอยู่ในป่าก่อน คงจะออกจาก พอออกจากโบสถ์สแตนเลสก็เข้าป่าประมาณ2 วันนะครับแล้วก็ถึงจะทะลุออกไปทางลูกกำแพงฉะนั้นถ้าหลวงพ่อสะดวกช่วงไหนยังไงก็ค่อยไปเยี่ยมให้ธรรมะได้อันนี้ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อไปล่วงหน้าพวกเราสาธุหลวงพ่อนะครับสาธุ เดี๋ยวพวกเรา กราบพระพร้อมกันแล้วเราก็จะไป ทำภารกิจนะครับแล้วก็จะได้ ล่องแพนะครับ